ยพูดไปพูดไปแล้วนะ
อ๋อพูดไปเลยเหรอ
แต่ไม่รู้พูดซ้ำอีกรอบได้พูดเลย
พูดไปเลยเหรอ
เพราะพี่อยากรู้ในที่ในทวิตเตอร์อ่ะแล้วก็ใน
อ๋อได้เลยครับผมที่จอดำใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เป็นโปรไฟล์สีดำ
ก็ซับไปแล้วอ่ะ
พี่โบขยับหน่อย
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
สีผมแรงกว่าน้องมิว
สีผมแรง
ตีเธอใจร้ายกับ
สีผมแรงกว่าสร้อยเพชรเลยเหรอ
อืม
อ่ะพร้อมนะ
ครับผม
อ่ะพี่มิว present สามนาที
ที่
วันนี้เรามีอะไรบ้าง
present สามนาที
เนี่ย
ก็มากับ คอลเลกชันของ BVLGARI ครับคอลเลกชัน Serpent ครับผมก็เนี่ยที่มาเปิดงานเปิดไฟวันนี้ด้วยก็มีทั้งกำไลแหวนแล้วก็สร้อยเลยครับผม อันนี้ก็คือมีพี่กาดยืนจ้องแล้วนะ
แต่ละชิ้นมันมีความหมายอะไรยังไงอะพี่มิว
อันนี้ว่ามา
ก็ด้วยสัญลักษณ์ของ BVLGARI ครับผมก็จะเป็นรูปงูหรือว่า serpent หรือว่าอสรพิษเนี่ยครับผมก็จะเป็นธีมที่ผสมกับ high jewel ด้วยก็จะมีเพชรประดับ อันนี้น่าจะประมาณ สิบสาม ล้านได้นะ ตัวนี้
พอใส่สิบสามล้านข้อมือแล้วมันมีความแบบ มือมือเป็นยังไงบ้าง
ยังไงอะ
มีความระมัดระวังครับท่านนี้
เออ
ก็เสียวๆเหมือนกัน กลัวเพชรหลุด
สิบสามล้านนั่นคือแค่ข้อมือ
แค่ข้อมืออย่างเดียว
ใช่นี่แค่อันเดียวครับสิบ
อ่ะแล้ว
แล้วทั้งตัว
สามล้าน
ที่คอที่คอก่อน
ทั้งตัวน่าจะรวมกันยี่สิบอะ
เนี่ยที่ที่พอสิบประมาณสิบล้าน
เออ
ใช่ที่พอประมาณอันนี้อะไรห้า
อ่า
แหวนอีก
เอาแหวน
คือตอนนี้คือเดินไปไหนมาไหนอะ
ที่กัด
ไม่สามารถเป็นส่วนตัวได้
พี่กาดเดินตามเมื่อกี้เข้าห้องน้ำพี่กาดผมฉี่พี่กาดก็ฉี่ด้วยครับ
เอ
<laughs> ที่อยากได้บ้างไหมมิว
อ
ไปนะครับ
อุ้ยอุ้ย
ต้องอยากได้สิครับผม
<laughs>
ไปใส่ก็เท่ๆดี
เออ ขอ
อันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบในเครื่องประดับทั้งหมดที่แบบ
เออ
สนใจมาก
สนใจเหรอก็ถ้าใส่ง่ายหน่อยก็เป็นแหวนครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวกำไลหรือว่าสร้อยแบบนี้อาจจะต้องใช้ออกงานอันนี้ก็อาจจะพอแบบใส่ไปไหนมาไหนได้บ้าง
อืม
แวบ
ชอบไหมคะคอลเลคชันนี้
ๆอุ้ยชอบสิครับผม ก็อย่างที่บอกไปเป็นตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของ BVLGARI ด้วย ก็หลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีคอลเลกชันที่เป็นรูปงูเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ที่ผมชอบคือความเป็นเกล็ดครับผมถ้าดูดู detail ดีๆ
อืม
เกล็ดสวยมากนี่
แล้วจริงๆต้องดูที่สีมาสีเขียวเหนียวซับมาสำหรับเราตารางวันของเรา
วันนี้ได้วันนี้วันพฤหัสสีเขียวได้อยู่
อ๋อ
<laughs>
แต่ห้ามแต่ห้ามใส่วันเสาร์
เออ
เออพี่มิวถามเรื่องนี้ถามเรื่องโปรไฟล์จอ
เอาอีกเรื่องหนึ่งแบบ
เรื่องโปรไฟล์จอดำเหรอครับช่วงน่าจะเดือนที่แล้วใช่ไหมครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเราอ่ะค่อนข้างจะเอาใจไปอยู่กับโซเชียลมากเกินไป
ดำ
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นเสพโซเชียลเยอะมากๆก็เลยรู้สึกว่าลอง มา social detox ดู
อ๋อคือเบรก
ใช่คือคือเบรกการเล่นโซเชียลซึ่งดีดีมากๆเลยนะมันทำให้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนจิตใจเราอะโฟกัสกับหลายๆอย่างได้เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็หลุดจากตัวโซเชียลได้ครับ
ย้อน ย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราต้องดีท็อกซ์แล้ว
ตอนนั้นก็เอาจริงๆก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่อยู่ข้างหน้านะมันจะทำให้มีคอมเมนต์หลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆแล้วบางบางอย่างก็อาจจะแบบเอาออกจากใจไม่ได้อะเพราะว่าพอเราเป็นนักแสดงด้วยเป็นศิลปินด้วยเหมือนเวลาที่เราต้องไปทำการแสดงครับผม
อืม
บางทีเวลามันมีอะไรที่มันอยู่ในใจอะ มันจำเป็นต้องเคลียร์ออก
อืม
แต่ว่าพอเคลียร์ไม่ได้ก็รู้สึกว่ากระทบกับงานเหมือนกัน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าลองโดยลองดีท็อกซ์ดู
นั่นแสดงตลอดเวลาเราเก็บความรู้สึก ไว้เยอะ ๆ เลยเหรอมิว เวลาเจอ
ใช่ครับก็อาจจะด้วยเรื่องเรื่องบทบาทในการแสดงด้วยบางทีเวลาคัดก็คัดไม่หมดนะแล้วหลายๆอย่างที่กระทบกับใจเราอะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วคอมเมนต์ด้านลบมันมีผลมากแค่ไหนสำหรับมิว
ก็ถ้าเราจิตใจช่วงไหนแข็งแรงนะก็จะไม่ค่อยเป็นไรแต่ว่าถ้าช่วงไหนจิตใจแบบก็บอบบางอ่ะมันก็จะโดนอะไรพวกเนี้ยเข้ามาแบบทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเยอะเหมือนกัน
อืม อืม แต่ที่ผ่านมาพี่มิวก็เชื่อว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันมากพอ
ใช่ใช่ครับ
แต่พอนั้นอันนึงมันโดนแล้วมันก็รู้สึกว่า
ใช่แต่มันก็จะมีจะมีช่วงที่รู้สึกว่า ใจเราไม่แข็งแรงเหมือนกันนะบางทีมันต้องบอกว่าหลายๆคนที่รู้สึกว่าดูคนเนี้ยดูเข้มแข็งจังเลยบางทีเขาอาจจะต้องการแบบ คนที่รับฟังเขาบ้างเหมือนกัน
แล้วพอดีท็อกแล้วเป็นยังไงบ้างใช้วิธียังไงบ้าง
อุ๊ย ก็ตอนนั้นค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าตัดฉับเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากทำเออหักดิบเออไม่ขำตั้งนาน
หักดิบ
<laughs> หักดิบเหมือนกันครับผมก็ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเลิกเล่นเลยลบแอปทิ้งอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเห็น
ลบ ลบทิ้ง ๆ เลย
ลบทิ้งเลย
ทั้งแพลตทั้งแพลตฟอร์มมาไหนสีฟ้า
ก็สีฟ้าสีฟ้าแล้วกันเพราะว่าบางทีแบบเผลอๆเล่นมือถือก็กดปุ๊บเอาเข้าไปดูแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็ไม่ดีเหมือนกันก็เลยตัดสินใจลบเลยแต่ถ้าแนะนำก็เอออาจจะแบบใช้การแบบค่อยๆเลิกดีกว่า
เออ
ตัดฉับอาจจะแบบ
กดไลค์ไป
ตกใจเออใช่
แล้วณวันนี้มันมันฮิวใจขึ้นมาไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับตอนนี้
อืมแล้วอย่างนี้จะตั้งรับยังไงในเมื่อปีหน้าบทบาทการเป็นนักแสดงมันจะเข้มข้นกว่าการเป็นศิลปินแล้วนะ
ใช่อันเนี้ยคิดว่าอาจจะต้องปรึกษา acting coach หลายๆคนเพิ่มด้วยครับผมเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาออกแล้วอะแต่ถึงเวลาจริงเอาไม่ออก
อืมถ้างั้นพี่ถามเลยแสดงว่าทั้งเรื่อง ส่วนตัวแล้วก็เรื่องการแสดงมันรวมผสมกันไปโดยที่ไม่รู้จะจัดสรรอะไรก่อนใช่ไหม
ใช่หลายๆหลายหลายๆครั้งบางทีเราคิดว่าไม่เป็นแต่พอเรามาตกตะกอนจริงๆอ่ะมันเป็น มันมันมันมีความที่แบบเอาเรื่องบางอย่างจากในที่การแสดงมาด้วยเอาเรื่องบางอย่างจากโซเชียลต่างๆมาปนไปปนมาปุ๊บตัดไม่ออกปุ๊บเอาพังหมดเลยทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้อง ต้องตัดให้ได้อะ
มันดิ่งถึงแค่ไหน
ดิ่งถึงขั้นไหนเหรอครับก็มีแบบ เออก็ช่วงก่อนหน้านั้นคือด้วยความที่เราเป็น burnout อยู่ด้วยไง มันทำให้หลายๆอย่างมันเป็นโดมิโนอะพอเหมือนเป็นเหมือนแบบเราจิตใจเราอ่อนแอจาก
อืม
burnout อยู่แล้วแล้วพอเจอ
อา
bad comment เข้ามาหรือว่า อะไรหลายๆอย่างที่เอาไม่ออกปุ๊บอะมันก็เลยแบบพังเป็นโดมิโนเลย
การที่ไป ไปคุยกับหมอเนี่ย มันทำให้เราดี ดีขึ้นไหม ไม่มี
ดีขึ้นครับเพราะว่าทางคุณหมอเนี่ยเขาก็จะรับฟังเราโดยที่เขาไม่ได้ตัดสินอะไรอะเพราะบางทีเอาพูดตรงๆนะบางทีเราไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ปุ๊บ
อือ ๆ
เขาเขาจะมีแบบมี bias ของเขาว่า
อา มา
เออมีปักธงของเขาว่าแบบเขารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยถ้าเป็นเขาจะเป็นยังไงถ้าเรื่องเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคุณหมอเขาจะเป็นกลางมากๆเลยก็เหมือนรับฟังเราเรื่อย
อย่างเคสของพี่มีต้องใช้ยาช่วยไหม หรือว่าแค่ได้ระบาย ได้คุยกับหมอได้ได้ heal ใจแล้ว
ๆอ๋อของผม
อะไร
ของผมยังยังอยู่ใน phase ที่ยังพูดคุยกันอยู่
ก็คือเข้าไปเคลียร์
ใช่ยังยังไม่ได้แบบถึงขั้นใช้เคมีใช้ยาอะไรเงี้ย
แล้วณวันนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ ครับ
กลับมาเหรอตอนนั้นอะถ้าหมดถ้าหาย ถ้าหายไปสักเจ็ดสิบแปดสิบตอนนี้ก็อาจจะกลับมาประมาณสักห้าสิบแล้วเหลืออีกนิดนึง
อา อะฮะ
แล้ววันนี้กลับมามันมีเป้าหมายหรือว่าตั้งยังไงให้ให้มองยังไงให้รู้สึกว่าไม่ให้มันเป็น
เออให้มัน
แบด
ก็ตอนนี้ก็มาใส่ใจเรื่องงานเพิ่มมากขึ้นครับเราอะ
อืม
โชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ใน กองที่น่ารักมากๆทั้งตอนนี้ทั้งช่องเจ็ดทั้งช่องวันเลยทั้งสองไม่เต็มเลย
<chuckles>
ทั้ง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 สองกองคือน่ารักมากๆครับแล้วแบบอะอย่างช่องวันเนี้ยเราอยู่ในกลุ่มคนที่เขามีความสามารถมากๆและเขาตั้งใจในการทำงานมากๆแล้วเหมือนเราได้รับสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในตัวเราด้วยแล้วแบบโอ้โฮยิ่งมีไฟในการแสดงเลยพอเราโฟกัสเรื่องการแสดงอย่างเดียวปุ๊บมันก็เลยแบบตัดหลายๆอย่างได้
มิวแต่แน่นอนการการเป็นนักแสดงอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีคอมเมนต์ไม่ดีเข้ามาอยู่
ใช่ๆ
ได้เออแล้วเราเตรียมตัวตั้งรับกับมันยังไง
ก็ด้วยความที่เราก็มีมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีแล้วนะครับผมก็เริ่มเริ่มรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างตอนนี้ครับก็
อืม
เอาพูดพูดพูดตรงๆนะ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ต้องไปใส่ใจอะ
อืม
อ่าเออ
มันช่วยแต่ถึงเวลาทำได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่บางทีมันก็ทำไม่ได้บางทีเผลอ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าต้องหักห้ามใจมากขึ้นแล้วก็มีมีสติเพิ่มมากขึ้น
อืม อืมไม่งั้นพี่ถามมิวมองบวกหรือว่ามองมองความเป็นจริง
ปัจจุบันนะมองความเป็นเอาจริงถ้าคิดตลอดมาก็มองความเป็นจริงแหละแต่ว่าบางทีก็อาจจะเผลอไป negative เยอะหน่อย
ความเป็นจริงทำร้ายเรา
เออ เออ
ใช่ความเป็นจริงมันช่างโหดร้ายขนาดนี้
<chuckles> แต่ยังไงเราก็ ignore มันไม่ได้เหรอมิวคือแบบว่าเออมอง
ใช่เพราะว่า ignore บางบางบางทีมันแบบ เราต้อง move on ก่อนมันอาจจะไปถึง phase นั้นได้ครับผมอาจจะต้องเจอเรื่องบางอย่างก่อนแล้วถึงจะไป ignore ได้เพราะเราผ่านความรู้สึกนั้นมาแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
มิวครั้งไทย
คอนเทนต์จริงจังจังเลยอะ
อ่าใช่วันนี้เราคุยกันจริงจังมากเลยมิว
<laughs> คุยจริงจังจังเลยอะ
อ่ะก็งานเสร็จแล้วมา Happy New Year หน่อยอ่ะ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆ
เอาเอา อีกอ่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะถ้าใครทุกข์ก็ไม่เป็นไรก็ทุกข์ต่อไปก็
โอ๊ย
ทุกแล้วก็ทุกต่อไป
ตรงนี้นะ
เอา พี่ชายอยู่ไหนเนี่ยโอเคเห็นแล้ว
พร้อมนะครับ โพสกันเลยครับมิวอ่าโอเคดีครับ
พี่มิวกล้องนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิวมานี่
กลับมาแล้วนะครับผม
มิวของกล้องนี้
ได้ครับ
ยังไม่